วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ปิดตำนานหลวงพ่อเสือดำ อดีตขุนโจรกลับใจ เสือคนสุดท้าย กับปริศนาที่หลายคนสงสัย หลังจากมีรายงานข่าวว่า พระครูสุนทรธรรมวิมล หรือหลวงพ่อทวีศักดิ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ หลวงพ่อเสือดำ เจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2564 ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวด จึงได้รวบรวมข้อมูลของหลวงพ่อเสือดำ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้ง พร้อมปริศนาที่หลายคนสงสัยว่า ท่านคือเสือดำตัวจริงหรือไม่ ซึ่งประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเสือดำ จากข้อมูลวิกิพีเดีย ท่านเกิดวันที่ 5 มีนาคม ปี 2450 ซึ่งขณะมรณภาพจะสิริอายุได้ 114 ปี แต่บางแหล่งข้อมูลบอกว่า ท่านน่าจะเกิดในช่วงปี 2467 ซึ่งตามข่าวที่มีการเผยแพร่ออกไป ว่าท่านอายุ 114 ปีนั้น น่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง คาดกันว่าอายุที่แท้จริงของท่าน น่าจะประมาณ 97 ถึง 103 ปีเท่านั้น สำหรับที่มาของหลวงพ่อเสือดำว่ากันว่าท่านเคยเป็นโจรชื่อดังมาก่อน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในชื่อเสือดำ ร่วมยุคเดียวกับเสือใบเสือฝ้ายและเสือมเหสวน เนื่องจากการสวมชุดดำเวลาออกปล้น และการใช้ปืนคู่เป็นอาวุธ และจะประกาศให้เจ้าทรัพย์รู้ก่อนล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ และปล้นด้วยความสุภาพ โดยนิยมปล้นแต่คนรวยเพื่อนำไปช่วยเหลือคนยากจน ทำให้มีผู้เรียกขานนามของเสือดำในอีกฉายาหนึ่งว่า สุภาพบุรุษเสือดำกระทั่งในเวลาต่อมา เสือดำถูกปราบด้วยขุนพันธลักษณ์ราชเดชหรือขุนพัน นายตำรวจเมืองปราบชื่อดังจับตัวไว้ได้ โดยขุนพันให้โอกาสกลับเนื้อกลับตัว เสือดำจะไปขอบวช โดยมีพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์ อธิบดีกรมตำรวจในยุคนั้น เป็นประธานในพิธีอุปสมบทให้ และถือครองสมณเพศมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปัจจุบัน นามที่ชาวบ้านเรียก คือหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโล เจ้าวาดวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร จากการให้สัมภาษณ์ของท่าน หลวงพ่อเสือดำอ้างว่า ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจนแก่กล้า พร้อมเจริญรอยตามพระอาจารย์ทุกประการ โดยชาวบ้าน มักเรียกหลวงพ่อทวีศักดิ์กันอย่างติดปากว่า หลวงพ่อเสือดำเนื่องจากหลวงพ่อมีอายุมากแล้วแต่สุขภาพยังคงแข็งแรงอยู่ จึงมักได้รับเชิญไปเป็นประธานในพิธีเสกวัตถุมงคลเสมอ นอกจากนี้ หลวงพ่อเสือดำยังดำเนินโครงการสาธารณประโยชน์ต่างๆทั้งสร้างวัดสร้างโรงเรียน เปิดโรงเรียนฝึกอาชีพ และตั้งโรงพยาบาลรักษาพระสงฆ์อาพาธ สำหรับข่าวที่สร้างความฮือฮาและทำให้หลวงพ่อเสือดำเป็นที่รู้จักในวงกว้าง อาทิเมื่อครั้งที่หลวงพ่อเสือดำได้ทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลหลายชนิดในปี 2550 อาทิจตุคามรามเทพรุ่นย้อนยุค เหรียญรัชกาลที่ 5 พระสมเด็จ และเข็มกลัดน้ำพุทธลือชา ซึ่งเป็นยันเมตตามหานิยมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่เตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชน โดยในครั้งนั้น ก่อนทำพิธีหลวงพ่อเสือดำได้ประกาศว่า จะเสกวัตถุมงคลให้กระโดดในบาตรที่อุ้มไว้ในมือ โดยท่านได้แสดงอิทธิฤทธิ์จนประจักษ์แก่สายตาของชาวบ้านที่มาร่วมพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อเสือดำมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องเวทมนต์นั้น หลวงพ่อเสือดำยอมรับว่า มีเวทมนต์คาถาอาคมจริง ไม่งั้นก็คงถูกยิงตายไปแล้ว อาตมามีคาถาหลายอย่าง เช่นคาถาแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี หายตัวได้ ซึ่งมักจะมีผู้มาลองของอยู่บ่อยๆ เช่นเอาปืนมายิง สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ปืนยิงไม่ออก เมื่อถามว่าหลวงพ่อไปเรียนคาถาอาคมต่างๆมาจากที่ไหนนั้น หลวงพ่อเสือดำกล่าวว่ามีหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อกันวัดพระญาติ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อคงวัดบางกระพรม ซึ่งเป็นอาจารย์เดียวกับขุนพันธรักษ์ราชเดช นายตำรวจมือปราบชื่อดังด้วยเช่นกัน เมื่อปี 2554 รายการคุณพระช่วยได้เชิญหลวงพ่อเสือดำ ไปเปิดตำนานเสือจอมโจรแดนสยามทั้ง3คน ได้แก่เสือดำ เสือใบ และเสือมเหสวน พร้อมโชว์อาวุธคู่กาย โดยหลวงพ่อเสือดำได้มีการถ่ายทอดคาถาต่างๆกลางรายการ สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย และในปี 2555 รายการกรรมลิขิตได้มีการนำเรื่องราวของจอมโจรทั้ง3มาสร้างเป็นละครสั้น เพื่อสอนผู้ชม ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ การประพฤติตัวในศีล และผลจากการก่อกรรมต่างๆเป็นต้น นอกจากนี้เรื่องราวของเสือดำยังเคยถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 2543 ในเรื่องฟ้าทลายโจร โดยผู้รับบทเสือดำในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว คือชาติชายงามสัน แต่ในเวลาต่อมา มีการแชร์คลิปในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นคำให้สัมภาษณ์ของเสือใบหรือนายใบสะอาดดี อดีตจอมโจรชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี ขณะยังมีชีวิตอยู่ ได้พูดถึงเสือดำที่เป็นพระว่า เสือดำนั้นเสียชีวิตไปแล้ว โดยเสือดำตัวจริง มีอายุแก่กว่าเสือใบไม่มาก โดยส่วนตัวแล้วเสือดำมีนิสัยชอบสูบฝิ่น เป็นคนเงียบๆไม่พูดจากับใคร ซึ่งต่างจากเสือดำที่เป็นพระ ที่เป็นคนชอบคุย เสือดำตัวจริงนั้นเขาเป็นคนป่าสะแกดอนมะเกลือเป็นลูกของกำนันผา ส่วนเสือดำที่เป็นพระเป็นคนคลองหก ทำให้ชาวเน็ตและสื่อมวลชนบางสำนัก พยายามขุดคุ้ยประวัติความเป็นมาของท่าน โดยมีข้อมูลบางแห่งบอกว่า เสือดำตายไปนานแล้ว โดยฝีมือกำนันแผน มีญาติพี่น้องของเสือดำยืนยันมากมาย ในหนังสือเรื่องสั้นประกอบการเรียนระดับมัธยมปลาย ของกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ พิมพ์เมื่อปี 2520 เรื่องประชุมย่อยที่กกม่วง เขียนโดยพันตำรวจตรีเลื่อนหัวหน้าชุดตำรวจ เขียนว่า ตำรวจให้คนไปติดต่อเสือดำให้มอบตัวกับทางการ แต่เสือดำตอบว่าตำรวจไม่มีปัญญาจับเขาหรือไร ด้วยเหตุนี้ทางการจึงทำทุกวิธีที่จะจัดการเสือดำให้ได้ จึงเป็นที่มาของยุทธวิธีจนปราบโจร เสือดำและพรรคพวกได้หลบหนีไปหาผู้ใหญ่แผนเพื่อนรัก ซึ่งหารู้ไม่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีข้อตกลงกับผู้ใหญ่แผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อแลกกับการที่ผู้ใหญ่แผน จะไม่ถูกนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาซ่องโจร เป็นเหตุให้เสือดำถูกผู้ใหญ่แผนสังหารโดยไม่มีโอกาสได้ต่อสู้ขัดขืน นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมา โดยเป็นภาพชายสูงใหญ่ สวมหมวกทรงคาวบอยพกปืน ซึ่งหลวงพ่อเสือดำเคยให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีช่องหนึ่งว่า ขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นผู้ถ่ายให้กับมือ เพื่อเป็นที่ระลึกหลังทั้งคู่ดวลปืนกัน แต่ถ้าสังเกตจากภาพดีๆแล้ว โดยการนำมาเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับของต่างประเทศ ก็จะพบว่า ภาพที่หลวงพ่อเสือดำพูดถึงนั้นเป็นภาพที่มีการตัดต่อขึ้นมาใหม่ ส่วนเรื่องที่หลวงพ่อเสือดำอ้างว่า เคยร่ำเรียนวิชาอาคม มาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อกลั่นวัดบ้านญาติ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อคงวัดบางกระผม ซึ่งเป็นอาจารย์เดียวกับขุนพันธรักษ์ราชเดช นายตำรวจมือปราบชื่อดัง จากข้อมูลตรงนี้ถ้านับจากปีเกิดของท่าน ในปี 2467 ขณะที่หลวงพ่อเงิน มรณภาพในวันที่ 20 กันยายน ปี 2464 ส่วนหลวงปู่สุขท่านได้มรณภาพตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ปี 2466 ถ้าคำนวณดูแบบง่ายๆ หลวงพ่อเสือดำไม่น่าจะทันเกจิชื่อดังทั้งสองรูป แต่อย่างไรก็ตาม ทางตัวของหลวงพ่อเอง ก็ไม่เคยออกมาโต้แย้งข้อมูลเหล่านี้ ท่านยังทำหน้าที่พระสงฆ์ที่ดี เป็นพระนักพัฒนา ทั้งสร้างวัด สร้างโรงเรียน เปิดโรงเรียนฝึกอาชีพ และตั้งโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วย นับเป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ที่มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก กระทั่งล่าสุด หลวงพ่อทวีศักดิ์หรือหลวงพ่อเสือดำ เจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมล ได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคม เวลา 23 นาฬิกา เป็นการปิดตำนานหลวงพ่อเสือดำโดยสมบูรณ์ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ